สบายดีทุกคนมื้อนี้เฮาก็อยู่สวนยางเนาะนี่ <laughs> บ่แม่นสวนยางเฮาได้เนาะมามาลินน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นเพิ่นเข้ามาดงเพิ่นเฮาล่ะก็เลยติดกลมานำหั้นนะ
บ่เคยเห็นสวนยางสิ
อืมบ่เคยเห็นสวนยางบ่เคยเห็นอยู่ค่ะบ่เคยสัมผัสเคยสัมผัสต้นยางเบิ่งสิสัมผัสต้นยาง <laughs> จำได้บ่
พูนเจ้าของสวนแล้ว
นี่ต้นยางนี่ งามแฮงเนาะ
บ่มีสวนยางละมาอัน
มากับหญิงแม่นี่ติดกลกันตลอด
มา มาชื่น มาอันชื่นชมสวนยาง
บ่สบายอยู่ได้หักยักมาเนาะเพิ่นว่าว่า เพิ่นว่าว่าเข้าดงว่ะเออไปน้ำไปน้ำ
ปลูกมัน
เป็นหวัดอยู่เนาะ
หมดหมดทุก
เป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้หลายมื้อแล้ว
มีเมื่อไหร่ยางอ่ะสูดถ้วยสูดถ้วยอยู่
ป้าคือคักแท้ บรรยากาศแบบอ้าเย็นสบายเนาะแม่ แม่เจ้าเคยเข้ามาบ่สวนยาง
จะพอก จะพอกกับเจ้าข่าวเนาะก็อยู่สวนยางค่ะบ่มีบ่เห็นแดดบ่เห็นตะเวน
แม่เจ้าเคยเข้าบ่สวนยาง
บ่
แม่ก็บ่เคยเข้า
เคยไปแต่ผู้บ้าน ตั้งผู้แบบอันนั้นผู้ทั้งปักเซ่ผู้
ป้าค่ะขนาดบรรยากาศร่มรื่น หากก็เคยมาสัมผัสสวนยางครั้งแรกในชีวิต
มาหาเที่ยวมันมัน
เคยเคยเห็นอยู่เนาะแต่บ่เคยแบบ สัมผัสแบบนี้จักเทื่อ
ทางนี่หายก้าเลยทางนี่ ทาง
ทางมาโคตรยากเลยทุกคนพากันว่า
บัดเพื่อจะกี่เพื่อได้บ่ได้เดี๋ยวนี้
กลุกกลุกกลุก เที่ยวแต่ลงเนาะจะคือทางไปหน้าเฮาแหละ
โอ้ย
ไกลไก่มานี่ค่ะ
ประมาณสองสามชั่วเป็นชั่วโมงกว่า
หมากะเฮา
หมาเพิ่นนั่นแหละหมาเจ้าของศูนย์เพิ่น
โอ้โหหมาเฮา
น้อยจ๋าน้อยจ๋าไอแดงจ๋าจักมันสิถอยสิบ่ถอย
ป้าอย่างหนนะทุกคนนี่นี่
แดงจ้าแดงจ้าแดงอ่ะน้อยจ้าจ้าหูได้ไอ้น้อยจ้าไอ้จุสบายดีไหม
อันนั้นแม่นเนาะ แม่ เพิ่นเพิ่นเพิ่น
สบายดีไหม
สิเอาแล้วบ่นะฮะอย่างขาวๆนะฮะ
เจ้าหูได้บายดีบายดี
ไปไปเลาะเบิ่งแม่แม่มึงดู
อย่างแล้วโถโป๊ะนี่
ป้าอย่างคือหลายแท้อันนี้บ่
อืมเพิ่นเพิ่นได้เก็บ
เพิ่นเก็บแนวใดแม่
อ่ะเพิ่นก็เก็บใส่กระสอบเลย
เก็บเอาไว้นี่ฮะ
เอองัดลงไปให้น้ำมันอ่อน
เออนี่ทุกคนนี่ เห็ดคือคน กับบ่เคยเนาะ <laughs> บ่เคยเห็น
ผู้ไปเบิ่งหุ่นไล่กาว
เอาไปเดี๋ยวเจ้าของสวนเพิ่นพาเลาะมาเด้อ
มันมันบอกเนี่ย
ป้าอย่างคือหลายแท้
มันแค่ผัดยาวงามเถอะนะ ที่ฉันโกกอย่างแล้วมันพันโกกถุงบ่เดี๋ยวนี้
วิตัวอะไรหั่น
<laughs> ตัวหุ่นไล่กา
หุ่นไล่กา
หุ่น
หน้านี่แหละ
ป้ามันกับมันสมงามแท้ไปเบิ่งมันก็เด้อ
เป็นแต่จะอ่อนแท้มันก็ดีนะ อันนี้ก็ได้ห้าที่ลูกที่เดียว ห้าเฮกตาร์ว่าของมัน เต็มได้แล้วปลูกยาง
เข้ามาดง ดงมักอื้อได้เนาะแม่เพิ่นฮ้องเนาะ
ดงมาเออ
ใช่มักอื้อคือมีจักหน่วย
เอาเนี่ยโฉนเขาพูดแล้ว
คอยสิผ้ามันโลก
อืม
ป้าย่างรอผู้แม่เพิ่นสิพาเลาะ
เขาเฮ็ดเป็นระเบียบอันนี้กันเพชรนี่เนาะ
เครื่องเพิ่นกับพระท่านละปะมาแล้วก็เลาะเลย
ถ้าบอกเอาไปไว้ฉัน
สายเลาะขนาด
เอ้ามันคน กูสิได้แต่ลั่นมันแล้วอันนี้
เพิ่นฮ้องว่าดงมากอึ
โด่งมาอื้อเป็นบริษัทอย่างเบ่ล่ะ
ตอนนี้มันบ่เป็นดงแล้วมันมีแต่ต้นยางกับ
นี่แต่บ้านเพื่อน
ต้นมัน แต่เก้ามันเป็นดงหกๆแล้วฮ้องดงบางอึเนาะแต่กี้น่าสิมีบางอึบ่เพิ่นจังฮ้องดงบางอึ
ที่แม่นนะแม่แต่ผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นตะกี้เพิ่นปูมาอื้อกองไว้น่ะมา
เพิ่นเข้ามาปลูกบางอึเนาะแม่
มื้อนี้อันนี้หาก็ได้สามปีนี่เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่นี่
สามปีบ่นี่
อือ
อย่างสามปีบ่นี่ฮะ
เอ
โอ้ใหญ่เติบเลยเนาะ
อย่างสะพิษบ่าว่า
โอ้คักขนาด
แต่พวกเขาบ่อยากอยู่บ้านก็ขี่กันเด้อ
ทางเข้ามาแห่งกระเต็ก
ใช้แต่ห้องเจ้าคือค่ะ
ยังหลาย อืมบ้านสำปะหลังทุกคน งามขนาดเลยเนาะ
โอ้ยเขาได้ดินเพลงกันใช่ปะ เขาซื้อน้ำไผ่ละนี่
<laughs>
ถือมันขึ้นเจ้า
เนี่ยเพิ่นสะอ่อนได้บ่เนาะ
มันเพียงค่ะของเผ็ดของค่ะ เขาเห็ดเป็นเร็วค่ะก็เลย
ไผมีดินดงถือว่า
เออ เขาเอารถไถน้อย
รวยรวยนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเฮ็ดสวนยางแล้วก็ปลูกมันเนาะ
ตัดหญ้าก็สบายอันนี้มันเป็นนี่ค่ะ
สะอ่อนมันพระเจ้างาม
หุ่ง หุ่งเจ้าบ่นะ
ป้อมาหุงแล้วกระดุกเลย บ่มียานางบ่
แต่พ่อว่าเอาไปเท่าใดบ่เบิดเนาะ
บ่มียานางบ่
อย่า อย่าล่างกันฮอด
ป้ามาหุงทุกคน
โอ้มาหุ่งเขากระโดดกระไดของมันเป็นโคนคักมื้อนี่ค่ะ
สมาดกแท้ อือ
เนี่ยเบียมันหล่นลงบ่อะนะ เนี่ยเต็มอยู่ คนลายใบฟูเนาะ
สะอ่อนมันอะไรกะ
อย่างสามปี
เฮ็ดหยัง อ๋อไปเบิ่งหวายปะ
ใส่ละลาย
หวายใหญ่บ่
วายมันเอามาแต่บ้านพุ่นมามาปลูก เออ จ้าอีเพชรที่เป็นเศรษฐีแต่น้อยละบ้าน
บ่กิน ยอดนั้นมันเอาได้แล้วบ่นะคะ กินได้เลย อ๋อหวายใหญ่
มันมันไปตัดทางไหนใส่งาค่ะเดี๋ยวนี้
หวายขม
ตัดอย่างบริษัทพุ่น
อ่าเพิ่นพาเลาะเบิ่งชม สวน
เขาได้อย่างเนาะ เฮ็ดปลูกไปเคยออกว่าน้ำมันนี่ นี่คือมันน่ะ
เขือบมัน โอ้เป็นหัวแล้วเด้จ้ะแต่เขือบ
มาหรือบ่ป้าเขากระตากระถุง
เพิ่นอยากเดินส้มแห้งเด้จ้ะ
คนที่จะโคกเนาะมาเบิ่งดงนี่แม่จากบ้าน
บ่เคยเข้าด จักเทื่อ
หึ
ตอนแรกนี้ถ้าทุกคนต้องบอกใช่
อืม อันของของคนบ่ตัวนั้นน่ะมียางบ่ตัวนั้นน่ะ
โอ้อย่างใหญ่เวลาพักนะ
ตัวน่ะพระน่ะ
บ่มีอย่างน้ามัน
เราเฮ็ดทางบ่นี่เราเฮ็ดทางบ่นี่
รักน้องเดียว
สีบาเพิ่นก็สิอยากเบอร์เถอะเนาะ อย่างคนงามไว้ที่บ่อัน
แต่ว่าเพราะว่านี่ก็เพียงเนาะ
ของผู้ใดเนาะ น่ะของคือมีแปลนได้ของลูกเรา
ลูกเราบ่นี่
อืม
โอ้เราโคได้เนาะ
อืม
อ๋อมัน แต่เก้าเขาขายดินดินอยู่ดงเฮกตาร์หนึ่งเท่าไหร่ก็ไม่จะว่านะ
สี่พันบาท
สี่พันบาทหนึง เดี๋ยวนี้หันขอซื้อเขาก็บ่ขายแล้ว
อื มอืม ได้สีดกเนาะแต่สปี
อยากเข้ารอบบ่ถูกนะ
เดี๋ยวนี้บ่มีขายได้เนอนดินดงเนาะ
โอ้ยสีนี่ที่จังดิ
ขอซื้อเขาก็ยังบ่ขายล่ะ
แสนหนึ่งก็ยังทั้งเนี้ย
มันเป็นอันแบบธุรกิจไปเบิดแล้วแถวนี้
มันเบิดแล้วเขาเอาเบิดเลย พวกบริษัทมาแต่ไทยเนาะมาเห็ดเนี่ย
ธุรกิจมันธุรกิจสวนยาง
เยี่ยมเยี่ยมเป็นส่วนแค่นี้ก็
หึมันหก
แล้วเห็ดโฮ
เขาหักกระปุก
เอ็ดออมไปที่ว่า
หัวที่ให้ตัวทางสอง
เบิดแล้วเขาสิไปหาหยังแม่ ไปเก็บหยัง มีหยังให้เก็บบ่เนี่ย <laughs> มีหยังให้หาวะ
คุณแรกเก็บพักเก็บที่สั่งเข้ามา
เก็บผักเออไปหายานางแล้วก็จะไปเก็บผัก
มันนางก็บอกมีแผลนี่ยังไง เออ
โอ้ยเลาะชมสวนมันเขาจะ
มันกับมัน อย่างก็ลงเนาะ
โอ้มันเราคืองามแท่นี่ฮะ ปีกายนี่เจ้ากระปุกบ่
ของของเขาทองของมันของเรา
เออ
ของลูกชายเรา
แต่ชะอ่อนมัน อันนี้ก็อย่างสามปีบ่นี่
เออปู่ของมันจะพูดละแปดร้อยบ่
โอ้มันก็
ห้าร้อยไป
เออ
ใหญ่ไว้อยู่เลยเนาะ เฮาบ่เฮาผู้บ่ปลูกให้ใหญ่ไว้เฮาผู้บ่ปลูก <laughs>
เอ้าสามปีนึงเนาะ เป็นไงแล้วของดิน มันเหลืองามแค่นี้ดินนี่ แต่มาสิปลูกมักพริกกับเห็นว่ายายโจรฮะ สิปลูกมักพริกขึ้นไว้
มันนี่ เฮ็ดได้ไดเอา
งัดเอาแล้วถึงยามนะ เขาก็ไม่รถกระดาน
ก้นก้นเอาเองนี้
นะงากระโบงกระเบน
แล้วว่าใช้ใช้รถไถโอ้ยใช้รถอหย่างแม่
อืม เดี๋ยวมันนี่
ใช้รถไถเอาคือเขาเนาะ
น่ะ
อหย่างนะ
นางคุยงูเขาไปเฮ็ดอย่างก็ประมอนให้ยาอย่างก็พอนะ
หา บ่ของแม่นอันนี้
งาน อันนี้เลย
บ่ยายาคนงูน้ำบานน่ะนะมันเพาะกินไปเฮาหานะ
เป็นคักอยู่ได้เนาะ สวนมันเพิ่น ตะกี้มันเป็นดงโอ้โคกเนาะนี่
มันเป็นบ้านนะ นี่ยาหนามักจับได้อันนี้เออ คือหนักใกล้กันนี่นี่นี่
ไก่แล้วก็ข้ามหลายอยู่ถิ่ง ไก่กับเป็ด
คอยสามารถไปเลยขอผ่านเลย
ชาที่กินวะ
เอ้ยอยากจะพากิน
หลอดไปเลยนะฮะอีแม่ อีแม่ว่าคัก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 คนว่า
มีก็ที่อย่างที่ มันเย็นมันจะอุดเนี่ยมัน
ตอนนี้คือหลังถูกเขียนแค่
จักบวงอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ
จัก
ผลอยากเข้ามาในข้าวมันไก่ฮะ
ไก่แห้งเพื่อสิมาฮอด
บ่ทางมันติด
มันก็สบายอยู่มันหัก
เออมันแต่แต่แต่มันมีถุงหน้าคนถูกมันเปื่อน
บ่นยากมันก็ยาก
มันไหล ลงมาแต่ให้หน้า
เงินสอบสอบโค
โอ้โห
มาหุ่มเป็นดอก ทางเข้ามาแห่ง
ว่าบ่หนึ่งกินดอกหก
ต้นยางบากใหญ่ๆเนาะครับ
ซอยเซฟเด้
บ่ได้ถ่าย <laughs> ค่าขับรถ
ดอกมะฮุ่งคูฮะ โอ้ยย่างนี่น่ะ
นอนไหนก็อึดอัดเนาะ
อืม
พอมาได้ก็ใหญ่นะ
มันมันพันกกลำยาวอันนี้เนาะ
ป้าตะมะหุ่ง ดกแท้ดกว่า
มาหุ่งที่กระดกเถอะ
มาหรือบ่มาได้หรือบ่
เออคือโทงมาหุ่ง
มาได้แล้ว หาโทงของเขาอีแม่ฮะ สะอ่อนได้ซะ
เขาเอาเบอร์อะไรกับเบิดแล้ว
มะกล้วยเจ้าอยู่สายสามีบ่
โอ้ยคุณออมทั้งนอก มันจะเบิดแหละแล้วว่ามันจะเป็นโคน
มันคุณโคนไหมล่ะ
กักหนึ่งนี่เนาะ
เออ
มันคืนแต่ละกัก
ขี่เกียร์มากสิ
อืม
หมอนะฮันเด้บอกเรามันหล่นลงมันเข้ามันไหล
ยังมาหุ่งสมคักมาแน่แท้นี่ฮือ
เขาปลูกไว้อีก
เบิ่งทุกคนเบิ่งนี่ แต่สะอ่อนเนาะ เจ้าไปเอา ไปขายบ่
ข้าใครเฉินข้าเจ้าเนี่ย
สี่ต้นเรียนกันเลย มีแต่ ใหญ่ทั้งนั้นมักใหญ่
มาจากพวกนั้นจะนะ โอ้ยามนั้นแต่เฮาสิจำเฮาสิเอา
ป้าข่าวะนะ
อ๋อเฮาหลงมักแค่ บ่เป็นบ่ยามดิ โอ้ยโคเลยมักแค่เป็นคน ไปที่ใด มาใส่ชาตี
น้ำกระไหลจอกจอกจอกอยู่ห้องน้ำว่าทั้งลุ่มฮะ โอ้ต้นมะฮุ่งก็ปลูกนี่หลายฮะ มันเป็นดินดงแล้วมันงาม
เออ จับเด้อทางห้องก็เด้อพี่น้อง
เอาว่า
ลุกกัน โอ้ กระตามาใส่เด้อ
มันหวานบ่บ่
แค่แล้วมันก็หุ่งดง
เดี๋ยวได้ชอบมา
บ้าตัวมันสบายใหญ่แท้นี่
เนี่ย
แน่แน่แน่
โอ้
โคนโอ้โห
วันนี้หันน้ำสับลงมาหามันสับลงมาแห้ง
เอาเบอร์เอาในมัน
หวานบ่เนาะ
หวานแล้วเอาเบอร์แต่ละทื่อ
เอามือบูม
หมากนี้หมากโคตร
มาแม่กระตา
อากาตาแซงบ่กิน
ชิมก็
ผู้อยู่ข้างนั้นก็ดีบ่แม่นมีเท่านี้ได้มหง งด
อืมเอาหน่อข้าแล้วท่าน
น่าจะนะมันขึ้นโพนแห้งล่ะมันบ่อยากดก
อืม หูยาวคักอะไร
มีโทษที่ข่อยปลูกใส่น้ำโพนค่ะ
มีอย่างอันเขาเอิ้นว่าโก้งอย่างอันนี้
เจ้าละจะกบนี่
ป้าต้องนักเลย
มันเนี่ยน้ำถังมันลัดห้องมันแบบบ่ทันน่ะทัดเมื่อ
เอ
อึบ
กี้
อ
มาหุงตามหน่วย
มือคน
แกงเนาะ
เขาจะไปบ่ได้มือคนมันนั่นน่ะ
นักขนาด
อืมลึกเลยมือแต่เฮาอันพายุอันบ่
เออ
เออตามแม่
นั่นน่ะถังมันมันห้องมันคาดิ
ระวังลงถุงเด้อ
หนูคุมราคาเยี่ยวไปเบ่ละบ่อนบ่อันนะ
ระวังนะ
พี่น้องเขามาเยี่ยมมายามเด้อมาเยี่ยมมาเยี่ยม
ว้าข้างน้ำไหลนี่ค่ะ
เออมาเยี่ยมมายาม
พี่น้องน้ำเฮินไก่หั่นละปลาลุงน้ำมันนั่นละมาลิ้นมาเบิ่งชื่อหั่นละ บ่เคยมาคือละมาบ่ให้โทงให้ตื่นได้
มาหาพี่น้องมาเยี่ยมมายามแม่ระวังเด้อนี่มัน
อืม
ไปมาเด้อ ไปเลยบ่ พระกันจ่องก็มีเมีย
เอาบ่บ่มีดอก
ก็
เขากินไว้ละดอกมัน
นี่ค่ะ
มากตัวนั้นอะไรขึ้นกับว่ามาตัวน้อยแล้วชอบเลย
อืมเข้าอะไรบ่
ฮะ แม่ไปละบอกไม่
มาโกยถานี่บ่อะนะ โกยถานี่บ่
คือมันบอกเป็นกัน
อืมโอ้ยผูมันเอาไปได้
เอาใบตองข้ามไป เบื่อไหว
นะ
ห่อกระต้ม
เออไว้กันแล้ว
แหลบเอา
หนักหันหม้อของแม่กับข้านี่ใจ ข้านี่ตึงๆ ข้าก็ที่ ว่านี่จะไปข้าแค่ของลูกเลย ฟังกันนะว่านี่ โอ้โหพวกยาวมันต่ำแค่แค่ได้เอาได้เป็นหุ่นต่ำมันหนักเอาพวกยาว
หืม
จับได้ตีเนี่ย
เป็นแม่ของบุญ
อืมอย่าลิ้นยาง คักอะไรเนี่ยเบิ่งเลย มันก็เต็มแต่ละอันเนาะ
โอ้มันสามเมตรสี่เมตรพุ่นนะ
ไม้พยุงของว่าปลูกของกินเฉย
เออ
อื
ตึ้งตึ้งตึ้ง
ม
ถ้าคนมาปลูก
ลิ้นคักเสย
อ่าบ่ว่าเอติเจกจันบ่ เขาว่าว่าเฮ็ดไม่เป็นได้อย่างก่อนเนี่ย เฮ็ดต่างติดจัน โอ้มาลายอีหลี ออกใจนอนเฉย ทุกนี้เราบ่จักเฮาเบ้ย
มาเข้าเดี๋ยวนะ
บ่มี บ่มี สัญญาณ
แฮ่บอนเทียง แต่ว่าไก่ตอนนั้นก็เห็นหลายแล้ว นี่เทียงของเพิ่น
โอ้ยเขาบอกว่าแต่ที่ผงที่คุยแหละ
ขนาดเขาแดง
กูเลยจะไปลอกข้างนั่นข้าง
เราเอาอย่าง เราเราบางอย่างละ เพิ่นทันละเก็บ หึงบ่จังสิเก็บอันนี้ฮะ วันจันทร์ เออตัวนี้บ่เต็มตัวนี้
จังไปชื่อเนาะแต่ล่างเหียนบ่ได้พูดโทษ
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้คือคักแท้ล่ะ เออมันสิเก็บเอาออกออกจากอันนี้เนาะนี่
เราเย็นนี่เด้อเรา
สวนยางกว้างๆเนาะโอ้ แต่สะอ่อนสวนยางเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย